แสดงความยินดีกับทางด้านดอนคิงด้วยนะครับโอ้โหไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่เท่าไหร่แล้วครับ
ขอบคุณครับ ไฟต์ที่สองครับ
ไฟต์แรกผลงานเป็นยังไงบ้างครับ
ชนะน็อกยกที่สองครับ
ได้โบนัสไหม
ครั้งนั้นไม่ไม่ได้โบนัสครับ
เราคิดไหมว่าทำไมเราถึงไม่ได้
น่าจะออกอาวุธน้อยอะไรนี้ครับ ใช่ แล้วก็ครั้งนี้ก็ซ้อมมาหลาย ๆ ลูกเลยครับ
ครั้งแรกเนี่ยที่ไม่ได้โบนัส พอครั้งที่สองมาชกอีก เราหวังโบนัสไหมถามก่อน
หวังครับ
ยังไงบ้างเตรียมแผนมายังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เตรียมแผนมาหลายอย่างครับ ก็ฝึกซ้อมมาหลาย ๆ รูปแบบครับ ก็เลยเอามาปรับใช้บนเวที
วันนี้เตรียมอะไรมาเป็นพิเศษเลยครับ
ก็หมัดกับศอก
หมัดกับศอก
ใช่ใช่
จังหวะปิดเกม ปิดเกมด้วยอะไรครับ
หมัดครับ
ด้วยหมัด
ใช่
ผู้ชกก่อนที่จะปิดเกมเนี่ยเห็นอาการอะไรของผู้ชกบ้างไหม
ก็เห็นอาการต่อยเขามีแผลเลือดออกตรงนี้ครับแล้วก็เลย เดินเข้าไปต่อยแล้วก็เข้าไปศอก
ตามแผนไหมวันนี้
ก็ตามแผนที่ซ้อมไว้
ก็หวังว่าปิดเกมเร็วอยู่แล้ว
ใช่ใช่
พอได้โบนัสรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ก็รู้สึกดีใจครับครั้งแรกเลยครับที่ที่ได้โบนัส
แต่มาต่อยสองครั้งแล้ว
เออสองครั้ง
น็อกด้วย
สองครั้ง
มาต่อยในรายการวันนี่เรารู้สึกว่านวมสีออนนี่เป็นไง
ก็ ก็หนักอยู่ครับ ก็เจ็บด้วย เวลาโดนมันก็ไม่ยังไม่เคยชกเลยครับหนุ่มเล็กนี่ครั้งที่สองที่มาต่อย
ครั้งที่สอง
ใช่ใช่
คือเวลาเราต่อยเขาเป็นไงมันรู้สึกแบบถนัดไม้ถนัดมือไหม
ก็ถนัดเลยครับ มันเล็กแล้วมันมันเร็วด้วย
แล้วพอโดนบ้างอะ
ก็โดนก็มึนเหมือนกันครับเจ็บ
อืมนอกจากเรื่องนวมแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับกับการต่อยห้ายกกับสามยกเป็นไงมีข้อแตกต่างอะไรอีกครับ
ก็มีข้อแตกต่างครับห้ายกเราจะเอาอาวุธยกยกสามแบบนี้เราจะเน้นยกสามกับยกสี่แต่ว่ามาต่อยที่นี่ต้องออกอาวุธตั้งแต่ยกยกแรกเลยครับ
อือฮึ
ใช่ใช่
ถ้างั้นยกถ้าถ้าอย่างนั้นห้ายกกับสามยกอันไหนเหนื่อยกว่า
ห้ายกสามยก ผมว่า
หรือว่าเหนื่อยคนละแบบ
เหนื่อยคนละแบบครับ
อื
ใช่เหนื่อยคนละแบบ
ม
เพราะว่าสามยกนี้ต่อยชนะนกทั้งสองครั้งยังไม่
อืม
ยังไม่ได้เหนื่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดพูดถึงตัดเรื่องค่าตัวนะเรื่องเงินเงินรางวัลออกอะระหว่างสามยกกับห้ายกคุณชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ผมว่าตอนนี้ผมเริ่มชกสามยกแล้ว
อยากชอบสามยกนะ
ใช่ใช่
แม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับ
ไม่ไม่
เงินรางวัลก็ตาม
ครับ
อ่าคราวนี้ถามอีกนิดนึงครับเกี่ยวกับส่วนตัวของเราทำไมชื่อดอนคิงครับ
ก็มีพี่เขาที่เป็นครูสอนผมตั้งแต่เด็กๆเขาผมเล่นชื่อเล่นชื่อดอนด้วยครับ
อือฮึ
เขาก็เลยตั้งชื่อให้ดอนคิงเพราะว่าตามเขาบอกว่าเหมือนโปรโมเตอร์ของสหรัฐอเมริกา
อืม อืม
ใช่ชื่อดอนคิงเหมือนกัน
แต่แต่ดอนคิงตัวจริงเขาหัวฟูนะคุณคิดจะก๊อปให้เหมือนเลยไหม
ไม่ครับ
ไม่ดีกว่านะ <laughs> ไม่ดีกว่าก็คืออยากจะก็คือคู่มวยคนแรกๆของเราอะนะคนแรกๆเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับแรกๆตั้งแต่เลยครับ
อ่า อืมเด็กๆ
ใช่ใช่
เป็นคนตั้งชื่อกับเรา
ใช่
โอเคไฟท์สองนี่ถือว่าประสบความสำเร็จงดงาม
ครับ
มีแฟนๆมวยรอดูรอเชียร์เราแบบโอ้โหโคตรเยอะเลย
ครับ
มีอะไรจะฝากบอกกับพวกเขาบ้างครับ
ก็ ขอบคุณครับที่ช่วยเชียร์และก็คอยติดตามผมครั้งนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีต่อไปเรื่อยๆครับ
ดอนจริงครับ ขอเสริมนิดนึง ตอนนี้สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ก็สภาพร่างกายก็สมบูรณ์ครับตอนนี้ปล่อยมาต่อเนื่องนะครับ ก็ฟิตฟิตมา
ก่อนหน้านี้นี่หายไปกี่ปีครับปี
หนึ่งปีเจ็ดเดือน
หนึ่งปีเจ็ดเดือนแล้วไปขยับห้ายกกี่ไฟต์
เข้าไก่เข้าไก่
สามครั้ง
สองสามครั้งแล้วก็มาต่อยวันเลย
ใช่ใช่
อันนี้สองไฟต์ติดเลยใช่ไหม
ครับส่งให้ติดเลย
อืมตั้งเป้ายังไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้าจะขอให้ไปได้สัญญาวันใหญ่ครับ ก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ
น้ำหนักที่ดีที่สุดเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะร้อยสามสามสามสี่ประมาณนี้
พอจะเป็น catchweight อยู่ โอเคครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ